สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำขนมชั้นใบเตย สูตรนี้ทำง่ายมีความเหนียวนุ่ม จะทำทานหรือทำขายก็ได้ค่ะ สีเขียวเข้มสวยๆแบบนี้ก็มาจากสีของใบเตยนะคะ และวันนี้มีวิธีคั้นใบเตยให้ได้สีเขียวเข้มแบบนี้มาฝากด้วยค่ะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะนำใบเตยล้างให้สะอาดจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นำมาปั่นค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไปหนึ่งแก้ว สำหรับใบเตยจัดได้ว่าเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย นอกจากจะให้สีที่สวยและกลิ่นที่หอมของใบเตยแล้ว ใบเตยยังมีส่วนช่วยบำรุงสมองบำรุงหัวใจอีกด้วยนะคะ พอปั่นใบเตยจนละเอียดแล้ว จากนั้นก็นำมากรองค่ะ กรองครั้งแรกน้ำใบเตยจะไม่เข้มข้นนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำน้ำใบเตยแบบเข้มข้นค่ะ โดยเราจะนำน้ำใบเตยที่กรองในครั้งแรกนี้ ไปผสมกับใบเตยใหม่ที่จะปั่นในครั้งที่สองค่ะ ใส่ใบเตยใหม่ลงในโถปั่นค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำใบเตยที่เราคั้นไว้ ปั่นจนได้เนื้อละเอียดแล้วก็นำมากรองอีกครั้ง เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วค่ะ ซึ่งน้ำใบเตยเข้มข้นนี้ก็สามารถนำไปทำขนมได้หลายอย่างเลยนะคะ หลังจากที่คั้นน้ำใบเตยเข้มข้นเสร็จแล้วมาดูส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีแป้งขนมชั้น น้ำใบเตย น้ำกะทิและน้ำตาลทราย และน้ำมันมะพร้าวสำหรับทาถาดขนมชั้น เรามาผสมแป้งกันเลยค่ะ แป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งขนมชั้นแบบสำเร็จตาต้นมะพร้าวนะคะ ใช้แป้งขนมชั้นคนกับน้ำตาลทรายให้เข้ากันก่อน จากนั้นก็ผสมด้วยน้ำกะทิสำหรับกะทิวันนี้ใช้เป็นกะทิกล่องค่ะ ถ้าเป็นกะทิสดก็ให้ใช้หัวกะทิเลยนะคะ นำกะทิไปอุ่นในไมโครเวฟสักหนึ่งนาที ซึ่งความร้อนก็จะช่วยทำให้น้ำตาลและแป้งเข้ากันได้ดีขึ้นค่ะ คนผสมจนได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะแบ่งแป้งเป็นสองส่วน ส่วนที่เป็นชั้นสีขาว และส่วนที่เป็นชั้นสีเขียวจากใบเตย ตอนนี้ก็แบ่งแป้งได้ปริมาณใกล้เคียงกันแล้ว จากนั้นเราจะใส่น้ำใบเตยลงไป น้ำใบเตยเข้มข้น ห้าสิบ กรัม และส่วนที่เป็นสีขาวก็ใส่น้ำสะอาดผสมกับน้ำหอมกลิ่นมะลิ ห้าสิบ กรัมเหมือนกันค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันทั้งสองสีนะคะ จะเห็นว่าสีของน้ำใบเตยเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ต่อไปมาเตรียมพิมพ์ค่ะ วันนี้ใช้พิมพ์ทำขนมขนาด สอง ปอนด์ กว้าง หก นิ้ว ยาว หก นิ้ว และสูง สอง นิ้วค่ะ ทาน้ำมันมะพร้าวให้ทั่วถาด ระหว่างนี้ตั้งน้ำที่จะนึ่งให้เดือดค่ะ จากนั้นนำพิมพ์ขนมที่ทาน้ำมันแล้วไปนึ่งสัก สาม นาที พอครบ สาม นาทีแล้ว ตักขนมชั้น ชั้นแรกลงไปได้เลยค่ะ ชั้นแรกเราจะใช้สีเขียวก่อน พอเทสีเขียวลงไปให้ทั่วถาดแล้ว ปิดฝาไว้ เราจะนึ่งไว้ ห้า นาทีค่ะ พอครบ ห้า นาทีแล้ว เปิดฝาออก แล้วเทสีขาวลงไปค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดแป้งเลยนะคะ และในแต่ละชั้นก็จะใช้เวลานึ่ง ห้า นาทีนะคะ ส่วนในชั้นสุดท้ายเราก็จะนึ่ง สิบห้า นาทีค่ะ สำหรับขนมชั้นเป็นขนมมงคล โดยทั่วไปแล้วถ้านำไปทำบุญก็จะนิยมทำเก้าชั้นค่ะ สำหรับวันนี้เราทำทานเองก็ทำได้เพียงหกชั้นนะคะ ตอนนี้ขนมชั้นก็สุกแล้วค่ะ ยกลงจากเตาแล้วพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ สำหรับถาดเล็กแบบนี้ก็เหมาะกับทานในครอบครัว ต่อไปก็นำออกจากพิมพ์เลยค่ะ ใช้มีดกรีดขอบด้านข้างก่อนนะคะ กรีดจนครบทุกด้านแล้ว ใช้จานครอบแล้วกลับด้านแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ขนมชั้นสีเขียวสดใสเลยนะคะ สำหรับถาดนี้ก็ตัดได้ สิบหก ชิ้นค่ะ มีความอร่อยนุ่มหนึบความหวานกำลังดีเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายลองไปทำทานดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ